มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆแก้ไขซิปกางเกงยีนแตกเบื้องต้นด้วยตัวเองนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นลักษณะซิปแตกแบบนี้สามารถแก้ไขได้นะคะ โดยการขีบ ขีบซิปด้านล่างให้มันขาดนะคะ ขีบให้มันขาดแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาซ่อมหัวซิปก่อนนะคะ โดยการใช้คีม คีมหนีบนะคะหนีบให้มันสนิทขึ้น แล้วจากนั้นเราก็เอาซิปที่เราขีบขาดอีกฝั่งหนึ่งมายัดลงนะคะ ถ้ารูดซิปขึ้นแล้วซิปไม่แตกคือลักษณะนี้คือใช้ได้นะคะ แต่ถ้ารูดขึ้นแล้วซิปแตกอันนั้นคือต้อง รีบเอาไปเปลี่ยนซิปได้แล้วนะคะ ใส่ไม่ได้ ส่วนตรงที่เราขีบขาดตั้งแต่เริ่มนะคะ เราก็ใช้เข็มสอย สอยดักไว้นะคะ ไม่ให้เวลาที่รูดซิปแล้วมันหลุดออกมา